ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เกียรติเข้ามาหนุนเข้ามารับชมคลิป และเข้ามาติดตามทางช่อง Ucพระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง กับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ ก็มีงัวราคาย่อมเยา มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อยไปเลี้ยงครับ ท่านสิเลี้ยงเอา ลูกเอาพันธุ์ก็ได้หรือว่าขุนระยะสั้นก็ได้ครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรี สองร้อยกิโลเมตรแรกแล้วก็ บริการเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมัก ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับบริหารว่าเมืองงัวครับ มีอยู่สองชุดมีทั้งราคายกราคาแยกด้วยครับพี่น้องครับอ่ามาเมืองชุดที่หนึ่งประกอบด้วยงัวยกขั้วด้วยครับ อ่าเป็นแม่ลูกสามตัว อ่า แม่ลูกแม่ลูกผู้ลูกเมียลูกผู้นี่เป็นอ้ายเพิ่นลูกเมียเป็นน้องเพิ่นอ่า อ่างัว งัวลูกบ่เกินโตสามนะครับแม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวก นี่ครับเมืองแมงครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุสามเดือนบวก สามสี่เดือนครับน้องนมแม่ถือว่าดีเลยครับ นี่ครับ ในราคา เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับงวดสามตัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเดี๋ยวพามาเมือง อ่า ตัว ตัวไอ้เพิ่นครับไอ้ตัวแม่มันว่าไงครับ ไปทางไหนเนาะ อ่านี่ครับตัวไอ้เพิ่น สดสดบรมีครับพี่น้องครับ ไอ้เพิ่นอายุขวบกว่าครับ อันเนื้อก็ได้ครับตัวไอ้เพิ่นครับ นี่ครับตัวพี่ไส้ครับ คนทวนสมบูรณ์ดี นี่ครับ ลงไปยัง สามตัวนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ นี่เรื่องราคายกด้วยครับสองชุดใส่กันครับวันนี้มึงชุดที่สองครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกว่าเกินตัวที่สามเช่นกัน แม่ร้อยสามสิบบวก นมแม่ถือว่าดีเลยครับลูกอายุสิเขา สามเดือนนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ แม่เพิ่นก็ดี อ่าหูซอยข้างหนึ่งครับ ข้างนี้แหละครับแต่ว่าก็บ่ได้เป็นตำหนิหยังหรอกครับพี่น้องครับบอกกล่าวแจ้งเตือนสิครับพี่น้องครับขาทกขาถอนมาลูกออกสองสุดนั่นก็ถือว่าเป็นตำหนิครับอันนี้แค่หูว่าเป็นหยังครับนี่ครับลูกชายอยู่สิเขาสามเดือน กับตัวผู้ตัวนี้ครับอายุสิบ สามสิบสี่เดือนครับ เอาไป ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับชุดนี้ครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ครับแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิเรียกเอาเด้อครับในกรณีพ่อแม่พี่น้องยก หกตัวนะครับพี่น้องครับ อ่าเอาไป สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพ่อครับหกตัวส่งให้บาทสองนะครับพี่น้องครับ ครับมักชุดใด โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ก็นี่ซื้อ ปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันก็ยังค่อยซื้อได้ครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เห็นดีน้ำกันอย่าซื้อเด็ดขาดมันกินข้าวน้ำกันบ่แซ่บครับกับอีกอย่างที่ผมเน้นย้ำ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับอย่าโทษความสะใจ ให้เห็นใจทั้งผู้ขายนะครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งช่องเนี่ย ไม่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้น งัวไปหอดบ้านหอดซอง ถึงมือพ่อแม่พี่น้องโดยปลอดภัย ก็จังนำเงินจ่ายกันครับพี่น้องครับถ้าโทษแล้วบ่เอาเนี่ย ขาดทุนตั้งแต่สตาร์ทรถออกจากเฮียนครับพี่น้องครับหนึ่งละค่าน้ำมันสองค่าจีปะทะต่างๆนานาครับพี่น้องครับค่ากับข้าวค่ากับฟอกกาแฟครับพี่น้องครับทุกอย่างล้วนใช้เงินครับพี่น้องครับ ถ้าบ่เอาก็บ่ต้องสั่งครับพี่น้องครับถ้ามั่นใจว่าเจ้าของอยากได้ก็จงสั่งครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ